ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุม หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กุมภาถึง 15 มีนา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกุมนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกุมอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีกุมในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมตำแหน่งดาวพระราหูหรือดาวประจำตัวของคุณตอนนี้ยังโคจรในเรือนของพันธุฉะนั้นในช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องที่คุณจะต้องเกี่ยวพันแต่ดูแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะดูในจังหวะ1และไปลงในจังหวะ2แล้วมันเป็นเรื่องเสียหายสำหรับตัวคุณแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเสียหายใน3เรื่องนี้หรือเปล่าอันดับแรกก็คือมีโอกาสที่คุณจะขายทรัพย์นะครับหรืออาจจะต้องเอาทรัพย์ที่มีอยู่ไปจำนำจำนองหรือขายฝากก็ได้เพราะว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนที่อาจจะต้องใช้จ่ายเงินหรือเงินเก่าที่คุณสะสมไป เริ่มหมดนะครับก็อาจจะจำเป็นต้องขายทรัพย์สินที่มีอยู่นะครับถ้าเป็นเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งก็ได้หรือเรื่องที่2คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวหรือคนในเครือญาติของคุณและคนในเครือญาติของคุณที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะมีปัญหาเช่นเจ็บป่วยมีเคราะห์มีเรื่องคดีความหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการรักษาเนื้อรักษาตัวหรือมีปัญหาขัดแย้งกันระหว่าง ในเครือญาติกันคุณในฐานะที่เป็นคนกลางก็ต้องเข้าไปจัดการกับปัญหาต่างๆให้เสร็จสิ้นไปหรือให้มัน แก้ปัญหาด้วยตัวของมันเองได้นะครับหรือเรื่องที่3ที่อาจจะต้องเกิดปัญหาคือคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการงานก็ได้เปลี่ยนตำแหน่งในเรื่องของการงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยที่เราอาจจะต้องไปทำงานที่อยู่ใกล้ๆและอาจจะต้องหาที่อยู่อาศัยใหม่ๆนั่นคือในช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะต้องเจอและเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับ3เรื่องนี้เป็นสำคัญแต่ใน3เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีนะฉะนั้นก็ต้องดูว่ามันจะมีเรื่องใน3เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรมาบ้างนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงแต่ถ้าเป็นเรื่องของงานล่ะที่ผมบอกในข้อ3ก็คือโอกาสที่คุณจะย้ายบ้านหรือไปอยู่ที่อื่นชั่วครู่ชั่วคราวก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นกันฉะนั้นถ้าเรามาดูเรื่องงานตอนนี้ตำแหน่งดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องานคือดาวอังคารตอนนี้ตกในเรือนอริกับคุณอริก็แปลว่าทำงานแล้วมีปัญหาหรือตอนนี้ตกงานอยู่หรือตอนนี้กำลังหางานใหม่หรือตอนนี้กำลังจะโฟกัสไปที่ เนื้องานใหม่ๆตอนนี้งานของคุณเนี่ยคุณรู้สึกอึดอัดจะด้วยอึดอัดนี่ด้วยเรื่องเนื้องานหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งเจ้านายเราหัวหน้าเราก็เป็นไปได้หรืองานมันอาจจะโหลดเกินไปทำให้เรารู้สึกว่าทำงานแล้วไม่คุ้มค่ากับเม็ดเงินหรือกับรายได้ที่เราได้รับตอบแทนกลับมานะครับเจอแต่ต่อว่าต่อขานนะครับเจอแต่เจ้านายมาบ่นมา เทกับเราอยู่ตลอดเวลามีอะไรก็ต้องมาลงเราเป็นกระโถนรองรับนะครับฉะนั้นปัญหาตรงนี้มันยังเป็นแบบนี้อยู่อย่างน้อยจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียวถ้าคุณคิดอยากจะเปลี่ยนงานตอนนี้มันมีโอกาสหรือตอนนี้คุณอยากจะออกจากงานมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแต่ถึงแม้จะมีการออกจากงานและหางานใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้งานใหม่ทันทีทันใดหรือถ้าได้งานแล้วอาจจะยังไม่ได้ยั่งยืนก็ได้มันเหมือนเป็นงานจ็อบชั่วครู่ชั่วคราวที่หาค่าเวลาในการที่จะรองานที่ดีกว่าในปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นก็ต้องดูว่า ตอนนี้คุณทำงานอะไรอยู่แล้วงานของคุณหนักเครียดหรือเจอต่อว่าต่อขานในเรื่องของเนื้องานกับเจ้านาย ของเราอยู่ตลอดเวลาไหมหรือตอนนี้อึดอัดแล้วออกจากงานแล้วกำลังจะหางานอยู่หรือเปล่าหรือตอนนี้คุณอาจจะอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องานพอได้งานใหม่ปุ๊บก็ต้องหาที่อยู่อาศัยใหม่ๆก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆช่วงนี้งานของคุณยังไม่ค่อยเข้าเป้านักดูเหมือนว่างานของคุณติดขัดยอดขายไม่ได้นะครับ target ก็ไม่ถึงมีปัญหาเรื่องลูกค้าอีกนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันนิ่งมันเงียบมันไม่ค่อยมีอะไร alert ตลอดนะครับฉะนั้นตอนนี้คุณก็ต้องแค่ประคับประคองและอาจจะหาอาชีพอื่นเสริมที่มันมีเงินสดหรือมีรายได้ในทุกๆวันก็น่าจะพอแก้ปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ไปได้ตอนนี้ถ้าคุณอยากจะคาดหวังในเรื่องของเนื้องานยังเป็นไปไม่ได้ต้องรอให้พ้นปลายเดือนนี้ไปก่อนก็น่าจะดีกว่าฉะนั้น สำหรับชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้เรื่องของงานไม่ดีเลยนะครับติดขัดเป็นนู่นเป็นนี่หรือทำอะไรก็แล้วแต่ยังไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคิดก็ต้องชะลอไว้ก่อนหลังพ้นปลายเดือนกรกฎาคมนี้ไปแล้วปัญหาในเรื่องของเนื้องานก็น่าจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ แต่พอมาดูในเรื่องของการเงินกับเป็นเรื่องของสวนกระแสหรือตรงกันข้ามเลยทีเดียวเพราะตำแหน่งของดาวพฤหัสเนี่ยมันมาทับลัคนาของคุณและดาวพฤหัสนี้มันมาจากเรือนโชคลาภและก็มาจากเรื่องของการเงินด้วยถ้าเป็นตำแหน่งในเรื่องของโชคลาภ ทับลัคนาของคุณนั่นก็แปลว่าโอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภมีโอกาสเป็นไปได้แต่โชคลาภไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่ได้หมายถึงเรื่องของการซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นแต่โชคลาภอาจจะหมายถึงมาจากเรื่องงานอาจจะจับแพะชนแกะหรืออาจจะได้เงินจากหนี้สินเก่าๆที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะได้คืนแล้วแล้วอยู่ดีๆมีโอกาสได้คืนมาหรือได้เงินมาจากการกู้หนี้ยืมสินก็มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติก็ได้หรือมีโอกาสที่จะขายทรัพย์อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นว่า เรามีทรัพย์อยู่เราอาจจะเปิดขายหรือ ติดประกาศไว้ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะขายเลยแต่อยู่ดีมาขายปั้งในเดือนกรกฎาคมนี้คุณก็จะมีเงินสดที่จะเข้ามานะครับเอามาหมุนเวียนเอามาใช้จ่ายนั่นแปลว่าโชคลาภไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องของการเสี่ยงโชคเท่านั้นแต่โชคลาภอาจจะได้จากช่องทางอื่นๆก็ได้อันนี้คือปัจจัยหนึ่งและปัจจัยที่2คือดาวพฤหัสดวงนี้ก็มาจากเรือนการเงินของคุณด้วยเช่นกันฉะนั้นตำแหน่งการเงินทับลัคนาก็แปลว่าโอกาสที่คุณจะหาเงินหรือได้เงินมาจะด้วยวิถีใดก็แล้วแต่ช่องทางใดก็แล้วแต่โอกาสที่คุณจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์เข้ามาจึงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นในช่วงที่การเงินยังทับอยู่มันก็ยังทับไปจนถึงปลายเดือนกันยาเดี๋ยวมันก็จะตกเรือนเสียคือเรือนวินาศอีกประมาณเดือนเศษนะครับก็ต้องพยายาม ช่วงนี้ก็พยายามที่จะกอบโกยหรือพยายามที่จะเก็บให้มากที่สุดอย่าใช้จ่ายในเรื่องที่มันไม่จำเป็นหรือเรื่องที่มันเวอร์วังอลังการเพราะตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองของเราไม่ดีโรคระบาดยังเยอะอยู่เนื้องานธุรกิจอาชีพมันยังนิ่งอยู่มันยังไม่ได้ดีนะฉะนั้นการที่มีเงินมีทองมีทรัพย์เข้ามาก็ควรจะเก็บเอาไว้นิ่งๆนะครับอันไหนที่เราคิดว่าอยากจะได้ก็อดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่าอย่าเพิ่งที่จะซื้อหรืออย่าเพิ่งที่จะหามาเพราะเกรงว่าเดี๋ยวเงินที่เราสะสมเก็บเอาไว้เดี๋ยวมันก็จะละลายหายไปนะครับก็เรื่องงานเป็นแบบนี้ส่วนเรื่องเงินก็อย่างที่บอกมันก็พอที่จะหมุนได้หรือพอที่จะหาได้โชคลาภก็ยังพอมีอยู่แล้วเรื่องที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณก็อาจจะเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่ที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าโอกาสที่ญาติผู้ใหญ่จะเจ็บจะป่วยจะมีเคราะห์มันจึงทำให้คุณเป็นคนที่ซีเรียสและก็กังวลใจกับปัญหา108,900ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่คุณก็จะกังวลใจไปแทบจะทุกเรื่องเลยทีเดียวก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองเอาไว้บ้างจะทำอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะไม่ค่อยเต็มที่นักหรือทำแล้วอาจจะเกิดข้อผิดพลาดฉะนั้นการที่ตัวของเราอยู่นิ่งๆไว้ดูเหตุการณ์ดูสถานการณ์ผมว่ามันน่าจะดีกว่าบางทีการอยู่นิ่งๆไว้อาจจะไม่เจ็บตัวแต่ถ้าไปทำนู่นทำนี่หรือคิดจะต่อยอดอย่างอื่นอย่างใดก็แล้วแต่อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นก็ได้เพราะดวงการงานของเรายังไม่ดีฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ